มาทำคลิปการทำยำมะนาวกันค่ะสมาชิกในกลุ่มก็จะมี
นี้พวกเราจะพามาทำยำมะนาว อุปกรณ์ก็จะมีปลาร้าพริกน้ำตาลรสดีแล้วก็มะนาว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แรกเราก็จะหั่นมะนาวกันค่ะทุกคน อันดับที่สองเราจะไปทำน้ำยำกันค่ะ
จะใส่พริกลงไปค่ะ
แล้วก็รสดีค่ะ
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ต่อไปใส่ปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
พอเราทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามะนาวลงไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ
ค่ะ ไปให้ครูซิมกันค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเปรี้ยวปาก อืมอร่อย
เต็มสิบ
เต็มสิบเท่าไหร่ค่ะ
เอาสิบเลยค่ะ อร่อยแล้วก็ทำดีทำดีค่ะ
สามารถขายได้ไหมคะ
ถ้าทำขายเราก็จะต้องทำแพ็กเกจให้มันดีๆลูกแล้วก็เราจะหั่นแบบไหนก็หั่นให้มันสวยงามแล้วก็เอาพวกนี้ออกนี่เห็นไหมนี่อันขาวๆไส้มันนี่ลูกเด้อแล้วก็ในอะไรเพราะว่ามันจะง่ายต่อผู้บริโภคเวลากินนะคะโอเคไหมอืมโอเคค่ะแล้วก็แยกน้ำจิ้มกับไอเนี้ยของมันเวลาไปขายเพราะว่าบางคนเขาไม่กินเลยไง ให้เขาไปคลุกเอาเอง โอเคค่ะค่ะ